OPPO A เจ็ดเจ็ด ห้าจี มีฟีเจอร์อะไรเด่นบ้าง สมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นสุดคุ้มจาก OPPO ทั้งเร็วและแรงในราคาไม่ถึงหมื่นเลย เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ แซด ที อี Blade เอ เจ็ดสอง สี่จี และ ห้าจี มากับหน้าจอใหญ่สุดเลย หกจุดเจ็ดสอง นิ้วกับแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์เริ่มต้น สี่พัน บาทเท่านั้นเอง ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ OPPO A เจ็ดเจ็ด ห้าจี แต่ในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงจุดเด่นที่น่าสนใจของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้กันนะครับ โดยข้อมูลที่เรานำมาได้ในครั้งนี้นะครับมาจากเว็บไซต์นะครับ Thaimobilecenter ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลของเราด้วยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือความเร็วและแรงในเรื่องของชิปเซ็ต ห้าจี รุ่นใหม่ของเขาครับ ด้วย Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี บนเทคโนโลยี หก นาโนเมตร ตัวนี้เนี่ยก็ทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ เขาบอกว่าในส่วนของ เอ เจ็ดสี่ ห้าจี เนี่ยใช้เป็น Snapdragon สี่แปดศูนย์ ห้าจี เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อ Duo ห้าจี ซิม นะครับ ยกระดับการใช้อินเทอร์เน็ตได้ดีมากขึ้นด้วยนี่นั่น ก็ถือว่าดี ในส่วนของการใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากขึ้นด้วย RAM ครับ ก็ให้ RAM สูงสุดที่ สิบเอ็ด กิกเลยทีเดียว ด้วยเทคโนโลยี RAM Expansion นะครับ เพิ่ม RAM เสมือนได้ โดยเอา ROM มาใช้ถึง ห้า กิกนะครับ จากเดิมมี หก แล้วเนี่ยบวกอีก ห้า เป็น สิบเอ็ด เลย ก็ถือว่าทำให้รุ่นนี้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ดังนั้นในรุ่นของ OPPO เอ เจ็ดเจ็ด ห้าจี เนี่ยจึงมี RAM สูงถึง สิบเอ็ด กิกครับ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการใช้งานไม่ขาดตอนด้วยแบตเตอรี่ที่ใหญ่และการชาร์จที่เร็วครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แม้เหลือแบตเตอรี่เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และในการแชทคุยได้ถึง หนึ่งจุดสอง ชั่วโมงครับ ตัวนี้ชาร์จเร็วด้วย สามสิบสาม วัตต์ Super VOOC นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น หกสิบเก้า นาทีก็เต็มแล้วนะครับ ต่อมาลำโพงกระหึ่มสมจริงได้อารมณ์มากขึ้นนะครับ ด้วยสตูดิโอแบบ Ultra Inner นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Dual Channel Surround นะ Ultra Volume Mode ด้วยช่วยให้เรื่องของการใช้งานดีมากขึ้นในเรื่องของเสียงครับ จอลื่นไหลพร้อมกับสีสันคมชัดครับ จอเป็น Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เอช ดี Plus นะครับ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ในส่วนของดีไซน์และดูพรีเมียมมากขึ้นดูดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเพราะเขาเป็น Oppo Gold Design นะครับ Crystal Diamond นะ แล้วก็ในเรื่องของกล้องครับ กล้องเลนส์หลักเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ มีความละเอียดในการถ่ายที่เรียกว่า Ultra Clear หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ส่วนในเรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ Portrait Rotation นะครับ เอ ไอ Scene Cinema Main นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาจะมาเพิ่มในเรื่องของการถ่ายภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ โดยรวมถือว่า OPPO เอ เจ็ดเจ็ด เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจ โดยเปิดราคาอยู่ที่ เก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีวางจำหน่ายแล้วนะตอนนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปจับจองเครื่องจริงดูก่อนได้ไปลองเล่นดูก่อนว่าเอ๊ะถูกโฉลกหรือว่ามีความชอบไหมในรุ่นนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็สามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ หลังจากที่ทาง แซด ที อี ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Axon สี่สิบ Ultra ในแบบ global ไปไม่นานนี้นะครับ ก็มีการปล่อยสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กออกมาอย่าง Blade เอ เจ็ดสอง สี่ จี แล้วก็ เอ เจ็ดสอง ห้า จี หลังจากตลาดในโซนยุโรปและมาเลเซียครับ ในราคาเริ่มต้น สี่พัน บาทเท่านั้นเองครับ แซด ที อี Blade เอ เจ็ดสอง ห้า จี จะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสอง นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus และมีค่า refresh rate ที่สูงนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek เจ็ดร้อย นะครับ ชิปเซ็ต ห้าจี ยอดนิยมให้ แรม มา สี่ กิก รอม หกสิบสี่ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ไม่รองรับการชาร์จที่เร็วนะ ด้านการถ่ายภาพครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้กล้องหลังมา สาม ตัว เลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล มาโคร สอง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ถัดมาที่ด้านหน้าครับ ในส่วนของกล้องหน้านั้นให้ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ แซด ที อี Blade เอ เจ็ดสอง ในรุ่นของ สี่จี ตัวนี้จะสเปคแตกต่างจาก ห้าจี พอสมควรนะครับ ขนาดหน้าจอใหญ่นะ โดยจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ เอช ดี Plus ครับ ให้ RAM นะครับ สาม กิก แล้วก็ ROM หกสิบสี่ ชิปเซ็ตเป็น Unisoc เอส สี่ เก้าแปดหกสาม เอ ครับ ตัวนี้เนี่ยแบตจะอึดกว่ารุ่น ห้าจี นะครับ โดยให้แบตมาถึง หกพัน มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ด้วย ทั้งนี้นะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ครับ ครบด้วย MyFlower นะครับ สิบเอ็ด ที่เป็น ยู ไอ เฉพาะของ แซด ที อี เขา แซด ที อี Blade เอ เจ็ดสอง ห้า จี เปิดในยุโรปอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบสอง บาท ส่วน Blade เอ สี่ จี นะครับ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ ในราคามาเลเซียเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ริงกิตครับ หรือประมาณ สี่พัน บาท สำหรับวางจำหน่ายในประเทศไทยในเบื้องต้นยังไม่มีข้อมูลนะครับ ต้องรออัปเดตเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้ครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย